รม
เดี๋ยวก่อนสิใจเย็นๆแล้วค่อยคุยกันดีกว่าไหม ก่อนจะโกรธกันน่ะนายช่วยคิดนิดนึงสิว่าระหว่างนายกับฉันน่ะใครกันแน่ที่ผิดนะ
เฮ้ยคนอย่างฉันน่ะมันถูกเสมอ มันเป็นความยุติธรรมจำเอาไว้ฉันถูกเสมอ
ใช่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 แอนน่ะถูกเสมอเลยนะ
ใช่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 แย่แย่ใจแอนผู้ยิ่งใหญ่ฮ่าฮ่าฮ่า
ใช่ใช่ใช่
เออ มีอัตราตัวตนเยอะ
เจ็บใจนะ คนถูกนะโดนแกล้งแต่คนผิดกลับเดินยืดออกได้หน้าตาเฉยยอมได้เหรอแบบนี้มันยอมไม่ได้
อืมยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ เมล็ดเชือกแห่งความเที่ยงธรรม
เมล็ดเชือกแห่งความเที่ยงธรรมเหรอ
เอาเมล็ดนี่ออกมาหนึ่งเม็ดนะวางลงไปแล้วก็รดน้ำแล้วมันก็จะงอกออกมาเลยดิรดน้ำแล้วงอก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 แล้ว
เออ เฮ้ยไส้เดือนยักษ์อะ
ฮ่ามันคือหุ่นยนต์ไม้เลื้อยนะ
เอ๋ หุ่นยนต์ไม้เลื่อย
อ่าใช่เป็นไม้เลื้อยแห่งความเที่ยงธรรมที่จะไม่อภัยให้กับคนผิดเด็ดขาดเลย
ฮะ อ๋ออย่างนั้นเหรอ
อยากให้ช่วยจัดการกับคนทำผิดให้หน่อยตามฉันมาเลยนะ เจ้าหุ่นยนต์ตามมา
เออ อืม อืม อืมอืม ฮะ ไม่เห็นตามมาเลยอ่ะ
ไม่ต้องห่วงหน้าตามมาอยู่แล้วล่ะ
เอองั้นก็ดีแล้ว
อะ
โนบิตะโนบิตะ
โนบิตะนี่ขี้ตกใจจังเลยนะ <laughs> ไม่ได้เรื่องหรอกแค่นี้ก็ตกใจฮะอะไรอ่ะ ฮะนี่ตัวอะไรเนี่ยฮะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เอ๊ะตัวอะไรอ๋อจะทำอะไรฉันไอ้โอ้ยจะทำอะไรฉันโอ้ยโอ้ยจะมัดฉันโอ้ยโอ้ย
อืม
ก็ตามความผิดที่คนคนนั้นได้ทำไปไง
สุดยอดไปเลย
ถึงจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆแต่ก็ไม่ปล่อยไปหรอกนะ
อืมมันดีจริงๆเลยนะ
อืม
เอ๊ะเน่เน่ ปล่อยฉันหน่อยสินะ
นายน่ะไม่ได้ทำผิดร้ายแรงเดี๋ยวเชือกกันหลุดเองนั่นแหละ
ช่วยปล่อยฉันตอนนี้เลยได้ไหมอ่ะนะ เออ เฮ้ยข้างชั่ว
ถ้าเป็นใจแอนนะคงโดนมัดอยู่สักชั่วโมงนึงแล้วล่ะ
ชั่วโมงนึงเลยเหรอ
เออ
<laughs> อยากจะเห็นหน้าเจ้าหมอนั่นตอนร้องไห้จังเลยอะ
เฮ้ยหงุดหงิด หงุดหงิด หงุดหงิดพวกนายเดินตามหลังฉันทำไมเนี่ยฮะ
ไม่มีอะไรนี่นะ
ไม่มีอะไรนี่
เฮ้ย
ทำอะไรแย่ๆหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวก็ทำอยู่แล้วนะน่ะใจแอนสักอย่าง
อืม
เฮ้ยโอ้โหขับแท็กซี่ยังไงเนี่ยฮะเฮ้ย
นั่นไงโกรธแล้วเห็นไหม
เนอะเนอะ
เฮ้ย โนบิตะถ้าเมื่อกี้นายเดินข้างหน้าฉันฉันก็ไม่เปียกน้ำแน่นอนเอ้ย
นั่นไงนั่นไงเห็นไหมเริ่มว่านายแล้วเห็นไหม
นั่นน่ะสิท่าทางจะว่าอะไรแน่ๆ
เพราะนายแท้แท้เลยโอ้ยชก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 เอ้ยใครมามัดมัดมัดมือฉันมีอะไรเหรอโอ้เจ็บโอ้โอ้โอ้หักแขนต่างหากโอ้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 เอ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
อะโอ๊ยโอ๊ย เย้ พยายามเข้าสู้สู้สู้
พยายามเข้าพยายามเข้าสู้สู้สู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าปล่อยฉัน
สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้วสำเร็จ
เฮ้ย
ธรรมะย่อมชนะอธรรม
แล้ว
บ้าที่สุดเลยช่วยฉันหน่อยดิรีบแก้มัดให้หน่อย
อยู่แล้วล่ะ
ก็ถ้านายสำนึกได้แล้วก็พูดว่าหลังจากนี้ผมจะทำตัวดีๆได้
เฮ้ย
อะโดเรมอน
แล้วก็
บ้าได้ไงใครจะมาสนุกผิดกันเล่าโอ้โอ้จ้องหน้าเลยโอ้มัดต่อเลยโอ้
นั่นไงเห็นไหม ถ้าความผิดเพิ่มมากขึ้นจะยิ่งโดนมัดให้แน่นขึ้นมาอีกเลยล่ะ
เหรอ
เออ
พวกที่ทำผิดก็ต้องถูกสั่งสอนบ้างอะนะ
เออมัดจะเล่นห้อยเลย
อืมต่อไปนี้เมืองของเราก็จะมีเชือกแห่งความเที่ยงธรรมคอยปกป้องแล้วล่ะ
อ้าวฮะฝนตกแฮะ
เออ ฮะ
อ่ะไอ้หลบฝนหลบฝนเร็ว
ว้าย
ค่ะ อ้าโนบิตะ
พวกเราขอหลบฝนที่นี่หน่อยได้หรือเปล่าจ๊ะ
ได้สิจ๊ะเชิญเลยมาเข้ามา
ขอหลบฝนหน่อยนะครับ
ขอหลบฝนหน่อยนะครับ
อะไรกันเนี่ยไม่เห็นมีบอกเลยว่าฝนจะตกน่ะเฮ้ย เฮ้ยโอ๊ย โอ๊ยเจ็บจังใครเอาขวดมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย
อันนี้ตลกจังเลย
อันนี้ก็ตลกดีนะจ๊ะ
เลยเลยเลยไหนดูหน่อยสิ
นี่ไงเอาสิอ่ะดูเลย
หืม
ชิซุกะจ้า
เออ
ได้เวลาเรียนเปียโนแล้วนะลูก
โอ้ย
เตรียมตัวไปได้แล้วจ้า
แม่คะวันนี้หนูปวดท้องหนูขอพักนะ
ฮะ
ก็คุณครูสอนเปียโนนะดุมากเลยฉันไม่ชอบเลย
นี่โกหกหรอกเหรอ
แหมนานๆทีก็ไม่เป็นไรแล้วมั้ง
เนอะ
อันนี้เดี๋ยวนี้สิจ้านี่นี่ เออ เออ
ใจเออ
เชือกแห่งคุณธรรมนี่
เอ้ยโอ้ยแย่แล้วแย่
เอ้ยช่วยด้วย
แก้ก่อนเฮ้ย
โกหกแค่นี้ก็โดนเหรอ
ใช่เพราะว่าเจ้าเชือกนี้นะมันเข้มงวดมากเลยล่ะ
โอ้ยช่วยหน่อยนะ
ไอเนี่ยเจ้าเชือกคุณธรรมเนี่ย
แล้วมันอะไรเหรอ
เออถ้าโกหกนะจะโดนมัดนานขนาดไหน
เออเออมันก็น่าจะสักครึ่งชั่วโมงอะนะ
ครึ่งชั่วโมงไม่นะไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
เราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ถ้าไม่มีขวดนั่นนะแล้วก็แก้มัดไม่ได้หรอก
เอ๊ะ ไม่เป็นไรนะชิซุกะนะ
มัดเด็กผู้หญิงเออแปลกนะ
เดี๋ยวก็เรียบร้อยนะชิซุกะ
เออเออจ้าจ้าจ้า
เอ๊ะจะว่าไปมันน่าแปลกจังนะก็เราเอามาแค่เมล็ดเดียวนี่นาแล้วใจแอนก็น่าจะยังโดนมัดอยู่ด้วยดีนา
เอ้ย
เออเฮ้ย
เอ้ยขอเอ้ยเอ้ย
อีกเส้นหนึ่งแล้วอ่ะ
โดนมัดเป็นแถวทำไมเนี่ย
คุณจับ ไอ้ ไอ้เอ้ยตุ้ยเออโอ้เออโดนมัดใครมัดฉันอย่ายุ่งนะ
จะเอ้ยเอ้าเอ๊ะทำไมถึงได้มีเชือกออกมาเต็มไปหมดเลยล่ะ
ว้าช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
โอ้โดนมัดเท่านั้นกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วอะสิ เฮ้ย
เอ้ยขอเอ้ยเอ้ย
อีกเส้นหนึ่งแล้วอ่ะ
โดนมัดเป็นแถวทำไมเนี่ย
คุณจับ ไอ้ไอ้เอ้ยตุ้ยเออโอ้เออโดนมัดใครมัดฉันอย่ายุ่งนะ
จะเอ้ยเอ้าเอ๊ะทำไมถึงได้มีเชือกออกมาเต็มไปหมดเลยล่ะ
ว้าช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
โอ้โดนมัดเท่านั้นกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วอะสิ
โอ้ยจะไม่ไหวแล้วห้องน้ำโอ้ห้องน้ำโอ้ห้องน้ำห้องน้ำโอ้ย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 ห้องน้ำอ่า อือว้า เรียบร้อย
เจ็บใจที่สุดเลย แค่แกล้งโนบิตะนิดหน่อยเองทำไมต้องโดนสักขนาดนั้นด้วยนี่ เฮ้อ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยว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 ก่อนคือว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะที่ฉันพูดไปเมื่อกี้เนี่ยหมายถึงว่าเออถ้าเราชอบใครแล้วเราก็จะแกล้งคนคนนั้นก็คือว่าฉันน่ะชอบโนบิตะจริงๆนะก็เลยแกล้งเขาไงนะนายเข้าใจป่ะอ่าอ่าอ่าคงไม่รอดละสินะโกหกก็ไม่ได้
โอ้ย
เฮ้ยหมดเลยโอ้ย
ด้วย
ทุกคนโดนมัดกันหมดเลย
ทุกคนนะคงต้องทำอะไรผิดกันแน่ๆเลย
เฮ้ยแย่แล้วแล้วเข้าเถอะทางนี้ทางลัดแล้วไป
เร็วเข้า
ห้ามเข้าอย่าเข้าอีกมัด
ว้ายโดนมัดเลย
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บกระดึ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 บเอ้า เออมีอะไรอีกเหรอฮะฉันไปเหยียบโดนอะไรเข้าเหรอเหยียบแมวเหรอโอ้โห โดนมัดยังไม่พอเลยเนี่ยมัดอีกแล้วมัดเป็นมัมมี่เลย เฮ้ยกัดกัดให้ขาด กัดให้ขาดเฮ้ยแกเกี่ยวฉันเป็นใครกันมาบังอาจทำกับฉันแบบนี้มันต้องโดนแบบนี้เข้าใจไหม <laughs> โอ้โหมัดซะแน่นเลยคราวนี้มัดซะแน่นเลย โอ้โอ้ไม่ไหวแล้วครับมึง
เอ๊ะใครกันล่ะเนี่ยเอ้า
เฮ้ยเออ ฮะ
นั่นน่ะดิ
โอ้โห มันกำลังแยกตัวสิ อ่าเด็กที่ตรงนี้
อ๋อ เกิดอะไรขึ้นนะ
เด็กคิสงี้ปลอดภัยดีใช่ไหมจ๊ะ
เอ๊ะปลอดภัยอะไรเหรอ
สมกับที่เป็นเธอจริงๆเลย
อืมเพราะอย่างนี้ฉันถึงได้ไม่ชอบเจ้าหมอนั่น
แหมช่างเถอะนะรีบกลับบ้านกันเร็ว
เเอ๊ะ
อืมเอ๊ะเร็วเร็ว
เออฮะ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอ้าว
อ้า
โอ้โห
โอ้
ยุ่งกันใหญ่แล้ว
ย โอ้ย
แล้วเราจะทำให้เชือกกลับเป็นอย่างเดิมได้ไงอะ
เราจะต้องกดปุ่มที่อยู่ตรงก้นขวดยังไง
เอ๊ะ
ฮะ
อะไรนะ
จะเอื้อมได้ยังไงกันแล้วเนี่ย
มันมีแค่วิธีนี้เท่านั้นล่ะ
เออ เออ ชิสุกะขอโทษนะ
อ๋อไอ้โนบิตะบ้าจัง
นายทำอะไรเนี่ยฮะ
ทำผิดนี่นะทำผิดไปเลยไปเลยเอ้ยเอ้ยอ๋อ
เอ้ยอ้าวโนบิตะ
โนบิตะ
กดปุ่มสิกดปุ่มกดปุ่ม
โนบิตะ
ฮะอ้าวอ๋อ
กดปุ่มสิ
ฮะเออ
ฮะ
อ้าวกดปุ่มอ๊บนี่
เออ เอ้ยหลุดแล้ว
เฮ้ยฮ่าฮ่า
โอ้ย
ตาเข้าขวด
โอ้ย
อ๋อ
เอากลับมากลับมากลับมาเข้าขวดไว้
ก็ยังชั่ว
อ่ะ เท่านี้ก็เก็บคืนมาได้หมดแล้วล่ะ
นั่นน่ะสินะ
จบอย่าง happy ending แล้วนะ
อืม
เฮ้ยทำได้ดีมากเลยนะ
ทำได้ดีมากเลยนะ
เฉยอ่ะ
เดี๋ยว
แกนะแก
เดี๋ยวสิหยุดเดี๋ยวนี้นะโนบิตะ
โอ้ยพวกแกอย่าหนีนะ จะจับตัวพวกแกโยนลงถังขยะมา
หยุดนะ
ไอ้เอ้ย
คอยดูสิเฮ้ย
เฮ้ยซื้อรถบังคับรุ่นใหม่
เอ้ยเร็วเร็ว
ทำแสบ
มาให้ฉันเลยนะ
เร็ว
มากนัก
หยุดเดี๋ยว
โอ้
หยุด
นี้
ยโอ้ยโอ้
ตรงนี้นะ
หยุด
ยอย่านะ
หยุด
ไม่ต้องรับผิดชอบ
หายไปไหนแล้วเนี่ย
หายไปไหนช่วยกันหา
ต้องใช้เชือกแห่งความเที่ยงธรรมแล้วล่ะ
นั่นน่ะสินะเอาล่ะเอ้ย
เร็วเข้าสิโดเรม่อน
แย่แล้วล่ะเราคงใช้ที่นี่ไม่ได้หรอกนะ
หาทำไมอ่ะ
นั่นนะเขาห้ามเข้าป้ายเขาเขียนเอาไว้
อ่าเจอแล้วสวย
โอ๊ย